สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สั่งกิ่งพร้อมชำของ ใบชะพลูกันเข้ามาเวลาที่อ้อตัดออกมาจากแปลงนะคะเพื่อนอันนี้เป็นในคลิปนี้อ้อยังไม่ได้ทำการคลิปหรือตัดแต่งกิ่งเวลาที่อ้อทำการคลิปหรือตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ย กิ่งจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเว้นไปแต่ปลายยอด ก่อนชำเนี่ยเราจะต้องตัดแต่งให้เหลือ ใบให้น้อยที่สุดเพื่อลดการคลายน้ำเวลาชำลงดินต้องเอาส่วนของข้อจมดินลงไปนะคะแล้วก็เสียบเอาไว้เลยก็จะเป็นกิ่งประมาณนี้ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีส่วนข้อนี่หลายข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อนนยาว ในหนึ่งกิ่งเพื่อนๆตัดหนึ่งออกเป็นสอง อันนี้ได้หนึ่งต้นบนนี้ได้หนึ่งต้นอย่างนี้ก็ได้แต่เพื่อนๆไปทำเองนะเพราะว่าเวลาอ้อทำให้เนี่ยอ้อจะทำออกมาเป็นกิ่งสไตล์ในกำมืออ้อเนี่ยอันนี้ก็คือทำแล้วเหลือแต่มัดแล้วส่งนะคะใครที่ออเดอร์กิ่งพร้อมชำของใบชะพูกันเข้ามาราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆส่งเคอรี่เก็บเงินปลายทางสนใจก็ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับกิ่งพร้อมชำใบชะพูขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ